วิธีการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ และการเชื่อมต่อเมนูกับเครื่องพิมพ์ด้วยระบบบลูทูธ วิธีการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ด้วยระบบบลูทูธแบรนด์ Star นำเครื่องพิมพ์ออกจากกล่อง และนำกระดาษใบเสร็จ หรือกระดาษความร้อนมาใส่ให้เรียบร้อย โดยการกดหรือดันปุ่มทางด้านขวามือไปให้สุด จากนั้นฝาเครื่องพิมพ์จะเปิดออก ให้นำกระดาษขนาด แปดสิบคูณแปดสิบ มาใส่ โดยจะต้องทำการหงายกระดาษขึ้น แล้วดึงปลายขึ้นมาเล็กน้อย แล้วจึงจะปิดฝาได้ หลังจากนั้นให้ดูพอร์ตเสียบสายต่างๆ ทางด้านหลังของเครื่องพิมพ์ ช่องแรกจะเป็นช่องสำหรับสาย ยู เอส บี ส่วนช่องที่สองจะเป็นช่องสำหรับเชื่อมต่อกับถาดเก็บเงิน และช่องสุดท้ายทางด้านขวามือจะเป็นช่องสำหรับเชื่อมต่อสาย เอ ซี Power หากทำการเชื่อมต่อสายทุกสายกับเครื่องพิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อย ให้นำสาย ยู เอส บี อีกด้านมาเชื่อมต่อเข้ากับ iPad ที่มีแอปพลิเคชัน FoodStory Owner และทำการเสียบปลั๊กเครื่องพิมพ์ จากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่องทางด้านซ้ายมือ ตัวเครื่องพิมพ์จะมีสัญลักษณ์ไฟสีฟ้าติดขึ้นมาที่ปุ่ม Power หลังจากที่เปิดเครื่องพิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อย ทางร้านเอาสายชาร์จ ยู เอส บี เสียบชาร์จกับตัว iPad ได้เลยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ Power ไฟขึ้นทางด้านขวามือครับ วิธีการตั้งค่าเครื่องพิมพ์บนแอปพลิเคชัน FoodStory Owner หลังจากที่ทำการเชื่อมต่อ และเปิดเครื่องพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้สังเกตสัญลักษณ์ชาร์จไฟทางด้านขวามือ หากทางร้านนำสายชาร์จ ยู เอส บี เสียบต่อกับตัวเครื่องพิมพ์เรียบร้อยแล้ว จะต้องมีรูปสายฟ้าปรากฏบนไอคอนแบตเตอรี่ ในแถบสถานะ หรือเห็นไอคอนแบตเตอรี่ขนาดใหญ่บนหน้าจอล็อก หลังจากนั้นให้ทำการเปิดใช้งานบลูทูธบน iPad ขั้นตอนถัดมาจะเป็นการตั้งค่าเครื่องพิมพ์บนแอปพลิเคชัน FoodStory Owner โดยให้ทางร้านกดไอคอนรูปดาวทางด้านซ้ายมือ เลือกหัวข้อการตั้งค่ารูปฟันเฟือง หลังจากนั้นเลือกหัวข้อเครื่องพิมพ์ หากทางร้านทำการเปิดเครื่องพิมพ์อยู่แล้ว หน้าจอของการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ จะแสดงคำว่า New Printer ที่ระบบชื่อเครื่องพิมพ์ ที่เราทำการเชื่อมต่อไปเมื่อสักครู่ ให้ทำการกดเลือก New Printer ได้เลย หลังจากนั้นทำการใส่ชื่อเครื่องพิมพ์ที่ต้องการ และด้านล่างจะเป็นการตั้งค่าใบเสร็จ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นการตั้งค่าการชำระเงิน ถ้าหากทางร้านต้องการให้พิมพ์ใบเสร็จและใบแจ้งหนี้ ให้ทำการกดเปิดได้ที่หัวข้อนี้ให้เป็นสีฟ้า และในบรรทัดถัดมา ถ้าหากทางร้านต้องการให้ระบบพิมพ์ใบเสร็จซ้ำ ให้ทำการกดเปิดที่หัวข้อนี้ให้เป็นสีฟ้า บรรทัดถัดมา หากทางร้านต้องการพิมพ์ใบเสร็จอัตโนมัติ หลังจากที่ลูกค้าทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดเปิดได้ที่หัวข้อนี้ให้เป็นสีฟ้า ส่วนทางด้านขวามือของหน้าจอจะเป็นวิธีการตั้งค่าใบสั่งรายการอาหาร ในบรรทัดแรก หากทางร้านต้องการตัดใบรายการสั่งอาหารหรือใบออเดอร์ เช่น หากลูกค้าสั่งอาหาร สิบ รายการ ระบบจะทำการซอยย่อยออเดอร์ออกมาเป็น สิบ แผ่นเล็กๆ ให้ทำการกดเปิดได้ที่หัวข้อนี้ให้เป็นสีฟ้า บรรทัดถัดไปจะเป็นการตั้งค่าการพิมพ์ซ้ำใบสั่งอาหาร ถ้าหากทางร้านต้องการให้ระบบพิมพ์ใบสั่งอาหารซ้ำเพื่อให้พนักงานเสิร์ฟหรือลูกค้าหนึ่งใบ และให้ทางร้านเก็บไว้เองหนึ่งใบ เพื่อใช้สำหรับตรวจสอบรายการขายในแต่ละวัน ก็ให้ทำการกดเปิดได้ที่หัวข้อนี้ให้เป็นสีฟ้า บรรทัดถัดมาจะเป็นการตัดแบบหมวดหมู่ ถ้าทางร้านต้องการให้ใบออเดอร์ตัดตามหมวดหมู่ของอาหารที่ทางร้านตั้งค่าไว้ เช่น หมวดหมู่เครื่องดื่มหนึ่งใบ หมวดหมู่ขนมหนึ่งใบ เป็นต้น ให้ทำการกดเปิดที่หัวข้อนี้ให้เป็นสีฟ้า บรรทัดถัดมาจะเป็นการตั้งค่าขนาดตัวอักษร ถ้าทางร้านต้องการให้ใบออเดอร์มีตัวอักษรขนาดใหญ่ขึ้น ให้ทำการกดเปิดได้ที่หัวข้อนี้ให้เป็นสีฟ้า และในบรรทัดถัดมา หากทางร้านต้องการพิมพ์ข้อมูลออเดอร์เป็นสติกเกอร์ เพื่อแปะแก้ว หรือภาชนะเสิร์ฟอาหาร หรือเครื่องดื่ม ก็สามารถเปิดใช้งานปุ่มสติกเกอร์พรินเตอร์ได้ที่นี่ครับ เมื่อตั้งค่าทุกหัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มตกลงสีเขียวหนึ่งครั้งได้เลยครับ หลังจากนั้นให้ทางร้านทำการกดไปที่ปุ่มตั้งค่าเครื่องพิมพ์เมนูของบลูทูธทางด้านล่างขวาของหน้าจอ เพื่อให้ใบออเดอร์พิมพ์ออกมาด้วยครับ โดยทางร้านจะต้องทำการเลือกเครื่องพิมพ์ให้เชื่อมต่อกับอาหารแต่ละหมวดหมู่ เพื่อให้ใบรายการอาหารถูกพิมพ์ออกมาตรงเครื่องพิมพ์ที่ทางร้านต้องการ ให้ทางร้านทำการกดเลือกเครื่องพิมพ์หมวดหมู่ทางด้านขวามือที่เป็นสัญลักษณ์สีฟ้า ถ้าหากทางร้านมีเครื่องพิมพ์แค่เครื่องเดียว ให้ทางร้านกดปุ่ม เลือกเครื่องพิมพ์จากหมวดหมู่ทางด้านขวามือ และกดเลือกชื่อเครื่องพิมพ์ที่ต้องการ ให้มีสัญลักษณ์สีฟ้าปรากฏขึ้นบนไอคอน รูปเครื่องพิมพ์ หลังจากกดเลือกเครื่องพิมพ์เรียบร้อยแล้ว รายการอาหารแต่ละหมวดหมู่ก็จะถูกพิมพ์ออกมาที่เครื่องพิมพ์ที่กำหนด จากนั้นกดปุ่ม Done ก็เป็นอันเสร็จสิ้น และหากทางร้านมีเมนูบนแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน ด้วย อย่าลืมทำการเลือกหมวดหมู่ของโปรโมชั่น ไลน์ แมน และเลือกเครื่องพิมพ์ที่ต้องการด้วยเช่นกัน จากนั้นกดปุ่มสีเขียวตกลงด้านล่าง เป็นอันครบขั้นตอนวิธีการตั้งค่าใบเสร็จ และวิธีการตั้งค่าใบออเดอร์หรือใบรายการเข้าครัว หากทางร้านมีการเพิ่มหมวดหมู่รายการอาหารเข้ามาใหม่ในภายหลัง ให้ทางร้านกลับมาที่ปุ่ม ตั้งค่าการพิมพ์เมนูบลูทูธเพิ่มเติมทุกครั้ง โดยให้ทางร้านสังเกตที่หมวดหมู่ที่เพิ่มมาใหม่นั้น จะไม่มีชื่อเครื่องพิมพ์ปรากฏที่ด้านหน้าคำว่าเลือกเครื่องพิมพ์ โดยทางร้านจะต้องกดเลือกเครื่องพิมพ์ทางด้านขวามือ และกดเลือกเครื่องพิมพ์ที่ทางร้านต้องการ ที่จะให้หมวดหมู่นั้น พิมพ์ใบรายการออกไป ให้มีเครื่องหมายถูกสีฟ้า ปรากฏขึ้นมาด้านหลัง จากนั้นกดปุ่ม Done เพื่อบันทึกข้อมูล และกดปุ่มตกลงสีเขียวด้านล่าง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเพิ่มเครื่องพิมพ์ให้กับหมวดหมู่รายการอาหารใหม่แล้วครับ